สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมนูวันนี้ก็จะเป็นต้มยำหัวปลาใส่หัวปีนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หมิวด้วยนะคะ มาจ้ามาทานข้าวด้วยกันเนาะนะคะ โอเคมาเลยนะคะ อ่ะ ทานเลยปะ มาทานด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ มีไข่ปลาด้วยนะคะ อืม อร่อยมากเลยนะคะ แซ่บมากเลยนะคะ นี่ไงหัวปลา <laughs> เพื่อนๆ หัวปลาช่อนนะคะ นี่เลยค่ะ อย่างเดียวค่ะเพื่อนๆ อยู่ได้แล้วค่ะ อืม อร่อยจังเลย หวานเจี๊ยบเลย อยากกินอะไรก็กินค่ะเพื่อนๆ ตรงแก้มเนื้อเยอะดีนะคะ ขาวๆเลย ตรงแก้มเนี่ยค่ะ อร่อย กี่โลอะปลาช่อนตัวนี้ ฮะ
โลแปดเออไม่ไม่ใช่โลหกตรงนั้น
อืม
ใหญ่
ตักเลย กินง่ายๆอยู่ง่ายๆค่ะ <laughs> ชิ้นนี้เนื้อเนื้อแหละ
ต้องกลับมา
เนี่ย
พอแล้ว
กินเลย กินเลย น้ำหวานเจี๊ยบเลย ตักน้ำกินนะ เนี่ย เนื้อเยอะแยะเลย เนี่ย ทำไม่ยากเลยเพื่อนๆ อร่อย เนื้อเยอะเลยตัวใหญ่อะ กินน้ำมัน ตักน้ำกินเยอะๆสุดยอด ทำกินมื้อเดียวค่ะ เอาเนื้อไป เนี่ย
เห็ด
อันนี้ไง โอเคอ่ะ
น้ำ
ก็ตักเลย นี่ไงเยอะแยะน้ำ ตักเลย เดี๋ยวนิดหน่อยกินให้หมด หมดละ
อืม
มีอยู่แค่เนี้ยทำกินมื้อเดียวเนาะ อืมหวานจริงๆเพื่อนๆ ซื้อปลาตัวใหญ่นะคะเราก็มาแบ่ง ส่วนหนึ่งไว้ต้มยำนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งไว้ทำแกงส้มค่ะ วันนั้นซื้อสองตัวนะคะ ก็ แบ่งๆกัน กินแล้ว
พอแล้ว
เนี่ย
อิ่ม
เห็ดยังมีอยู่เลย จริงๆ ตอนแรกว่าจะใส่หัวปีนะคะ ลืม กลายเป็นใส่ ใส่ เห็ดแทนซะเลย <laughs> อร่อยมาก โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หมิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ